เอาละครับสวัสดีทุกคนเข้ามาเลยครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Dragon Squadra นะ วันนี้เราจะสอนเทคนิคพื้นฐานตั้งแต่นาเลยแล้วครับผมอ่ะอย่างแรกเลย Battle Standard นะคือการปลดล็อกตอนไหน เมื่อเล่นครบหกตานะครับผม เห็นไหมตามรูปเลยตามรูปเนี่ยก็จะเหลือแค่อีกตาเดียวนะครับผมพอดีว่ามันไม่นี่หาเขารูปไม่เจอนะมีรูปนี้เอาไปก่อนนะครับผมอ่ะต่อมาคือแต่ละตัวละครรับฟรีได้นะถ้าเกิดอัพตัวละครนะครับผมวิธีอัพตัวละครก็คือรับชิ้นส่วนมาแล้วก็อัพเกรดด้วยเงินธรรมดาหรืออัพด้วยเพชรนะครับผมแต่แนะนำว่าอัพเกรดด้วยเงินธรรมดาดีกว่านะครับเมื่ออัพเกรดเงินธรรมดาเราก็จะได้รับตัวละครแต่ละตัวละครที่เราอยากได้นะครับผมอ่าเราสามารถเลือกได้เลยนะก็มีตั้งแต่เวลหนึ่งยันถึงเวลร้อยเก้าแล้วทุกคนร้อยแปดร้อยเก้าร้อยสิบเก้าโอเค ประมาณนี้นะทุกคน ส่วนต่อมาคือ helper helper แต่ละตัวจะไม่เหมือนกันนะทุกคนซึ่งซึ่งจะมีสีแดงสีเขียวแล้วก็สีฟ้านะ แต่ละตัวจะมีความสามารถไม่เหมือนกันเอาตัวแรกนะตัวแรกคือเนลนะเนลสามารถโจมตีได้นะเมื่อเราจดโจมตีแล้วเนลก็จะโจมตีตามไม่ค่อยนิยมใช้เท่าไหร่เพราะมันไม่ค่อยดีนะผม ส่วนต่อมาคือหมาหมานี้จะเพิ่มพลัง damage ทั้งหมดหรือพลังโจมตีทั้งหมดที่เรามีนะทุกคนก็จะเพิ่มเยอะมากๆนะครับผมอันนี้คือนิยมใช้เลย ผมก็ใช้เช่นเดียวกันนะครับผมเป็นอะไรที่ดีมากฮะเออส่วนต่อมาคือมอตโมหรือหมีภูฮะหมีภูเนี่ยก็จะดีดศัตรูออกจากวงนะฮะในระยะที่กำหนดนั่นเอง ซึ่งไม่ดีฮะมันไม่มี damage แล้วก็แค่ดีดศัตรูออกไปนอกวงเฉยๆนะครับผมเอาไว้ป้องกันตัวเรานั่นเองไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ส่วนต่อมาคือตัวใหม่นะฮะ helper ตัวใหม่นั่นก็คือเมเจอร์เมเจอร์นั้นบอกสำหรับด่านที่มีซาลาเปาหรือ map กำหนดที่มีซาลาเปานะครับผม ซึ่งความสามารถก็คือทำลายกำแพงใน map นะครับผมเมื่อทำลายกำแพงซาลาเปาก็จะโผล่มานั่นเองนะครับผม ก็ก็แนะนำว่าให้ใช้ตอนมีซาลาเปาเท่านั้น ถ้าเกิดไม่มีซาลาเปาก็อย่าหาเล่นนะครับผมอย่าหาใช้เลย ส่วนต่อมาคือสีเขียวนะฮะสีเขียวก็คือคัปป้าฮะความสามารถก็คือเพิ่มพลังป้องกันอย่างมากแล้วผมก็มีข้อเสียกับข้อดีนะข้อดีก็คือ cooldown ไวข้อเสียคือวงเล็กไม่หน่อยนะทุกคนวงเล็กมากๆเลยนะถึงแม้ว่าจะได้ buff แล้วก็ตามโอเค ส่วนต่อมาคือไฮเปอร์ไฮเปอร์เป็นตัวละครที่ดีมากๆ หรือตัวช่วยดีมากๆทุกคน ซึ่งจะดึงดูดความสนใจหรือสะกดจิตศัตรูให้โจมตีเจ้าตัวนั่นเองนะเอาไว้หนีหรือเอาไว้ลุกก็ได้ฮะทุกคนเอาไว้โจมตีนะอืมแล้วแต่เลยส่วนต่อมาคือมังกรมังกรลากอนเป็นเพื่อนของโกฮังสมัยเด็กฮะซึ่งบอกเลยว่าตัวละครนี้ก็ค่อนข้างจะดี เพราะว่าเอาไว้หลอยป้อมหรือเอาไว้หนีนั่นเอง ซึ่งมีข้อเสียคือถ้าเกิดระหว่างจะขี่มังกรโดนโจมตีก็จะยกเลิกไปเลย หรือข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราไม่สามารถลงจาก เอ่อมังกรได้จนกว่าเราจะชนกำแพงนะครับผม แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่สามารถบังคับซ้ายขวาได้คือมันพุ่งไปแต่ข้างหน้าทุกคน ซึ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ก็แล้วแต่คนชอบนะผม เพราะมันไวมากๆ จริงยอมรับเลยมันไว แต่ว่าเขาใช้ยาก ส่วนต่อมาคือสีฟ้าทุกคนเป็นตัวช่วยตัว support นะ ซึ่งชูเนี่ยเป็นหมานินจานะครับผมหมานินจาเนี่ยก็จะมีความสามารถคือลดลดพลังป้องกันศัตรูแล้วก็ลดพลังการ เคลื่อนไหวของศัตรูหรือทำให้ศัตรูเดินช้านั่นเองนะครับผมเป็นวงกว้างมากๆบอกเลยว่ามันโกงมากๆฮะสำหรับตัวนี้ซึ่งผมใช้ประจำเลยฮะส่วนต่อมาคือไอ้ลิงบาบูฮะลิงบาบูเนี่ยจะมีความสามารถสองแบบนะคือทำให้เราวิ่งไวแล้วก็ลด cooldown ในการ dash หรือ back step นั่นเองทุกคนซึ่งมันอะไรที่ดีมากๆนะครับผมก็ไม่ค่อยมีใครใช้ถึงมันจะดีแต่ก็ไม่มีใครใช้อยู่ดีนะครับผมเพราะส่วนใหญ่มันใช้ซูกันหมดแล้วทุกคนในเซิร์ฟนะส่วนต่อมาคือนายพรานหรือชาวบ้านชาวบ้านอ่ะก็มีความสามารถเหมือนชูเป๊ะเลยครับทุกคนแต่ว่ามีข้อดีอย่างหนึ่งว่ามันโจมตีได้แต่ว่าข้อเสียก็คือวงเล็กมากๆทุกคนวงเล็กมากแทบจะโจมตี ไม่ค่อยได้แต่ถ้าเกิดอยู่ในวงเมื่อไหร่ก็จะโจมตีโดนร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคนเป็นอะไรที่ดีนะเออโจมตีได้แต่มันก็ข้อเสียเหมือนกันเพราะว่าวงเล็กนะ ตัวต่อมาคือสีตำแหน่งจะมีสามสีอะแล้วก็มีสีม่วงนะจะอธิบายสีแรกก่อนสีแรกคือสีแดงก็คือตัวทำ damage มีหน้าที่ที่แบบว่าไล่ฆ่าแล้วก็ เอ่อเอา buff ให้เพื่อนก็คือการฆ่าบอส เอ็น พี ซี ใน map นั่นเองซึ่งถ้าเกิดตัวสีแดงไม่ทำหน้าที่ฆ่าบอสหรือฆ่า เอ็น พี ซี ใน map เนี่ยเกมมันก็จะมีการเสียเปรียบได้อย่างมากนะครับผมแต่ถ้าเกิดเราไปฆ่า เอ็น พี ซี ให้เพื่อนเนี่ยก็จะมี โอกาสชนะมากขึ้นหลายเท่านะครับทุกคนอืมและอีกอย่างหนึ่งคือบอสจะเกิดทุกๆสองนาทีนะครับผมเมื่อครบสองนาทีอ่ะมันจะสุ่มเกิดข้างบนข้างล่างทุกคนอาจจะเป็นหมายเลขสิบหกที่เกิดอาจจะเป็นนักปราชญ์ที่เกิดนะครับผมก็ดูก็มันจะแจ้งเตือนบอกนะครับว่าจะเกิดตรงไหนแต่เมื่อครบสองนาทีบอสจะเกิดในจุดๆนั้นๆตลอดเวลาทุกคนนะครับผมเมื่อฆ่าได้นะก็จะได้ buff ถาวรแล้วก็อยู่ตลอดเกมจนกว่าจะจบเกมนะทุกคนก็รับได้ครั้งเดียวเท่านั้นก็คือใครใครดีใครได้นั่นเองก็ควรก็แย่งๆกันนะฮะแล้วก็เป็นหน้าที่ของเราที่ฆ่าควรฆ่าได้นะแล้วก็หมายเลขสิบหกเนี่ยมีความสามารถอย่างหนึ่งคือเมื่อเราได้ buff เอ่อหมายเลขสิบหกมาจะทำให้เรานั้นเคลื่อนไหวได้ไวขึ้นหรือวิ่งไวขึ้นนั่นเองนะครับผมตอนนี้เราวิ่งไม่ค่อยไวใช่ไหมพอเราได้หมายเลขสิบหกมาเนี่ยเราจะวิ่งไวนะทุกคนนะ ก็เราฆ่าไปเลยฮะเฮ้ยทำไมไม่เข้าโอเค เอาใหม่ โอเคฆ่าไปเลยฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเมื่อกี้เผลอเปิดอันนี้อมตะ พอเราได้หมายเลขสิบหกปุ๊บเราจะวิ่งไวขึ้นหลายเท่าเลยทุกคนเห็นไหมเราจะวิ่งไวมากเห็นไหม ไม่ต้องพูดถึงสีฟ้าสีฟ้าเนี่ยวิ่งไวมากๆเลยฮะเออเป็นตัว support วิ่งโคตรไวพุ่งโคตรไวเลยนะเออต่อมาครับคือผ่านไปสองนาทีปุ๊บก็จะเกิดทันทีเห็นไหมมันจะเกิดทุกๆสองนาทีฮะบอสนะก็พยายามพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับสำหรับพวกเออตัว damage หรือสาย carry สีแดงนะทุกคนก็พยายามเข้านะฮะพยายามแบกทีมให้ดีฮะเมื่อทีมได้ buff ทีมนั้นก็จะชนะได้ง่ายทุกคนแล้วนักป่านะมีความสามารถคือจะเพิ่ม damage ให้กับเราแล้วก็ทีมด้วยนะฮะเออซึ่งเป็นอะไรที่มีมากตอนนี้ damage เราอยู่ที่ สามพันหกร้อย นะฮะหรือไม่ก็พันกว่าทุกคนโอเค สามพันหกร้อย นะแล้วก็การโจมตีธรรมดาเราอยู่ที่เจ็ดสิบเอ็ดนั่นเองเออ เราขออนุญาตฆ่าเลยนะปุ๊บพอได้ปุ๊บเราก็จะ ได้ buff พลังโจมตีของนัปปะมานะนะครับผมตอนเมื่อกี้เราโจมตีเจ็ดสิบเอ็ดใช่ไหมตอนนี้เราโจมตีสี่ร้อยแล้วฮะเป็นอะไรที่เยอะมากๆฮะเมื่อกี้ตีเจ็ดสิบเอ็ดใช่ไหมอันนี้คือเพิ่มมาเยอะมากเลยนะเมื่อกี้เจ็ดสิบเอ็ดตอนนี้เพิ่มไปสี่ร้อยแล้วโอ้โหเยอะมากๆฮะแล้ว skill เราก็น่าจะเพิ่มด้วยเช่นเดียวกันฮะ จากจากเท่าไหร่แล้วเมื่อกี้จากพันหกมากลายเป็นสามพันแล้ว <laughs> หรือไม่เพิ่มวะอันนี้ไม่แน่ใจลืมแล้วต่อมาคืออีกสองนาทีบอสก็จะเกิดนะไม่เป็นจากโก้ก็ก็เป็นผู้หญิงอะความสามารถไม่เหมือนกันนะทุกคนอ่าจากโก้เกิดก่อนใช่ไหมฮะจากโก้นั้นจะทำให้เรานั้น skill แรงขึ้นหลายเท่าทุกคนนะครับผมก็ดีพอๆกับนับป่าเลยฮะแต่ดีกว่าเพราะว่า skill เราจะแรงขึ้นเหมือนกันนะครับผมเออเมื่อกี้ไม่รู้ว่า เมื่อกี้เราไม่รู้ว่าเรานั้นโจมตีแรงขนาดไหนใช่ไหมเออ skill แรงขนาดไหนไม่ไม่แน่ใจพันหกหรือสามพันหกไม่รู้พอได้ทีไปปุ๊บก็ได้เห็นได้ชัดเลยนะทุกคนว่าจากจากสามพันหกเนี่ยเราก็จะเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับผมดูซิ ปึ๊บกลายเป็นห้าพันแปดจากสามพันหกเป็นห้าพันแปดถือว่าเยอะมากๆนะครับผมซึ่งจะทำให้เรานั้นเออเล่นได้ง่ายแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือเมื่อครบสามตัวละครหรือสามบอสที่เราได้เนี่ยเราจะทำการบังคับให้เซนโออ่ะมาเป็นพวกเราฮะ ศัตรูนั้นจะไม่สามารถดันป้อมเราได้นั่นเองนะครับผมนี่คือข้อดีนะสามตัวปุ๊บเซนโอจะเป็นพวกเราสองตัวเลยแล้วก็มาดันป้อมให้เราภายในสี่สิบวินาทีหรือห้าสิบวินาทีนะครับผมเป็นอะไรที่ได้เปรียบมากและอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดเพื่อนตายในระหว่างนั้นจะทำการเกิดหรือชุบชีวิตทันทีนะครับเมื่อเราได้ buff นี้มานะเกิดทันทีเลยฮะจะทำให้เราเกิดไวมากสมมุติเราตายอยู่ที่บ้านแล้วเพื่อนได้ buff สามสาม buff ปุ๊บเราได้เกิดทันทีเลยเป็นอะไรที่ดีมากนะทุกคนแก้เกมได้ดีฮะเออพอครบแปดทีปุ๊บตัวละครอีกตัวหนึ่งก็จะโผล่มาฮะ ผมบอกเลยว่ามันสุ่มนะว่าว่าจะเป็นจังโก้หรือผู้หญิงบางครั้งก็ผู้หญิงก็โผล่มาก่อนแล้วก็จังโก้ตามนะทุกคนอ่าพอฆ่าได้ปุ๊บเราก็ได้ได้ความสามารถน้องมานะ ความสามารถน้องก็จะบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทุกคนแต่ว่าเอาเอาไปเถอะเพราะว่าเพื่อที่จะได้ buff ครบสมบูรณ์นะความสามารถน้องนั้นก็คือการ healing ตลอดเวลาทุกคนก็เพิ่มทีละ สองพัน นะเป็นอะไรที่ดีมากทุกคนเห็นไหม สองพัน สองพัน นะฮะยิ่งเลือดเยอะก็ยิ่ง heal แรงนะทุกคนบางครั้งก็เพิ่มสองร้อย สามร้อยฮะไม่รู้ทำไม <laughs> ก็ดีก็ดีเพิ่มดีมากสมมุติว่าเราครูอยู่แล้วก็ใกล้ตายแล้วก็ถอยมานิดนึงแล้วเพิ่มฮิวเลือดโดยอัตโนมัติไม่ต้องถือป้อมนะเออเป็นอะไรที่ดีมากมีประมาณนี้สำหรับ buff นะและอีกอย่างหนึ่งก็คือความลับก็คือเมื่อครบสิบห้านาทีหรือสิบห้านาทีกว่าๆนะเซนโอนั้นจะเกิดการเบื่อเบื่อการต่อสู้ครั้งนี้แล้วก็จะปรับแพ้ทันทีฮะทุกคน หรืออาจจะไม่แพ้ก็ได้ก็จะทำให้ มีโอกาสเราชนะได้ทุกคนเซนโอก็จะมารวมตรงกลางนะ ก็ถ้าเกิดเราไม่รีบจบอะเซนโอก็จะทำให้ป้อมนั้นแตกไปเรื่อยๆฮะใครที่มีป้อมน้อยก็จะเสียเปรียบทุกคนแล้วก็จะทำการลบล้างป้อมทั้งหมดนะครับโดยที่เราไม่ต้องกดโจมตีแล้วฮะ นี่คือการลบล้างจักรวาลของเซนโอนะทุกคน ก็ผมอยากรู้เหมือนกันว่าเมื่อเซนโอกดลบเนี่ยมันจะเป็นยังไงอันนี้ผมอยากรู้นะผมไม่รู้ว่าการมันเกิดอะไรขึ้นนะโอเคพอเราแตกครบสองป้อมปุ๊บมันจะเกิดอะไร ปรับแทนเลยหรือเปล่าอืม ผมอยากรู้เหมือนกันเพราะว่าบางครั้งมันก็เน็ตหลุดไงเออเกมมันบังคับหลุด อ๋อบางอ้าวไอ้สัตว์เบจิต้าพ่อมึงตาย ตอนนี้ป้อมมันแตกหมดเลยนะเหลือแค่ไปต้องไปเก็บ Dragon Ball ทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่เก็บอ่ะ เราจะเป็นยังไงผมอยากรู้ อืมอันนี้ศึกษาเลย ศึกษาศึกษา เผื่อเนี่ยเผื่อแบบว่าเกมตึงเกินแล้วป้อมมันใกล้แตกเราก็ไปหยิบ Dragon Ball แล้วก็ชนะเลยนะ อะไรอ่ะ อ๋อบังคับชนะเลย
何もなくなっちゃった。なくなっちゃったね。
โอเคบังคับชนะเลยฮะทุกคนโอเคโอเคเป็นประมาณนี้ <laughs> นะครับผมสำหรับอันนี้เรื่องที่เราต้องทำนะเออโอเครู้แล้วรู้แล้ว ส่วนต่อมาคือสีเขียวก็คือตัวแท้งนั่นเองตัวรับ damage ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรแล้วก็เป็นตัวไล่ฆ่าได้เช่นเดียวกันนะครับผมแล้วแต่คนชอบเลยมีตัวละครหลายตัวที่คนอยากเล่นนะอย่างเช่นเซลล์นะเซลล์นี่นิยมเล่นมากแล้วก็นิยมบอกว่าเล่นกลางมากด้วยเช่นกัน ส่วนต่อมาคือสีฟ้านะสีฟ้าเนี่ยเป็นตัวละครที่ support แล้วก็มีเทคนิคแก้สถานการณ์ต่างๆนานามากมายนะครับผมก็เกมมันสามารถพลิกได้เลยถ้าเกิดตัวนี้ก็ไม่ว่าจะเอาไปฆ่าหรือหลอยฆ่าหรือฆ่าหลอยป้อมนะครับผมทำได้ทุกอย่างเลยถ้าเกิดเล่นเป็นนะครับผมแก้ได้หลายสถานการณ์จากจะแพ้ก็มาชนะได้ก็เพราะตำแหน่งนี้เลยนะครับผมส่วนสีม่วงก็คือก็สุ่มมาสุ่มเล่นสามโลอะเพราะว่าคนในเซิร์ฟมันแย่งเล่นกันค่อนข้างที่จะเยอะเลยนั่นก็คือสีแดงนะสีแดงเนี่ยเล่นกันทั้งเซิร์ฟเลยนะซึ่งแนะนำว่าถ้าเกิดใครอยากหาห้องไวก็กด any ฮะเล่นอะไรก็เล่นอ่ะเออแล้วอย่างหนึ่งก็คือเซิร์ฟเนี่ยมันเป็นสีแดงครับทุกคนก็คือ ping แดงนั่นเองจะไม่มี ping เขียวนะนานๆที่จะเจอ ping เขียวนะแต่ยากหน่อยฮะนะครับผมโดยส่วนตัวจะเจอ ping เขียวก็ต่อเมื่อเจอคนเกาหลีนะเป็นตี้นั่นเองนะครับผมส่วนจะทำไงให้เป็นสีเขียวก็รอเซิร์ฟอัปเดตนะทุกคนเพราะว่าต่างชาติเขาก็แดงเหมือนกันนะครับผมอืมแล้วต่อมาคือร้านค้าร้านค้าแต่ละวันเนี่ยจะ reset ทุกๆบ่ายโมงนะทุกคนทุกๆบ่ายโมงก็เลยมีโอกาสได้ชิ้นส่วนแต่ละตัวแล้วก็มีโอกาสได้เงินเยอะขึ้นด้วยนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะได้กาชาสีทองแล้วก็สีชมพูเช่นเดียวกันนะครับผมซึ่งบอกเลยว่ากาชาสีทองกับสีชมพูอาจจะโผล่ยากนิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดโผล่มาก็รีบเก็บทันทีเลยนะครับผมเพราะว่ามันดีมากๆครับผม ก็กาชาหนึ่งอันก็กับก็เข้ากับประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทนะทุกคนอืมมีประมาณนี้ฮะส่วนใครที่อยากได้โกคูฮะก็ ก็เติมเอาฮะสองร้อยห้าสิบ บาทนะอืมหนึ่ง gem เท่ากับหนึ่งบาทนะทุกคนก็ถ้าเกิดสายฟรีอยากได้ก็สะสมเพชรเอาฮะวันสัปดาห์หนึ่งก็ประมาณสิบเพชรฮะก็ อยากได้ก็สะสมไปเรื่อยๆฮะในอนาคตข้างหน้าอาจจะอยากได้ตัวอื่นมากกว่าตัวนี้ก็ได้ทุกคนก็สะสมไปเรื่อยๆนะอืมสัปดาห์ละสิบ สิบบาทนะครับผมหรือสิบเพชรนั่นเองแล้วต่อมาคือเรื่องเอฟเฟกต์แต่ละด่านที่เราจะได้รับนะครับผมก็จะสุ่มนะเราจะไม่ได้เลือกเองมันจะสุ่มแต่ละตานะทุกคนอย่างแรกคือหมอกเมฆฮะหมอกเมฆเนี่ยจะเกิดตามจุดนะครับผมซึ่งเมฆเนี่ยจะสามารถซ่อนแอบได้เหมาะสำหรับพวกหลอยป้อมนั่นเองนะครับผมก็จะเกิดตาม map ทั่ว map เลยนะครับผมตามจุดๆนะฮะอยู่ถาวรนั่นเองส่วนต่อมาคือ Super Start เราจะสามารถเลือกได้หนึ่ง skill นะครับว่าจะเลือก skill ไหนเป็น skill ที่แรงที่สุดหรือ skill ที่ เราชอบนะทุกคนเออไม่งงนะคือเวลหนึ่งปุ๊บเป็นเป็น skill เวลเวลสามเลยอ่ะเออก็คือเป็น skill เวลสิบเอ็ด เลยนะครับผมก็แรงมากๆนะครับผมก็เลือกดีๆใครชอบตัวไหนก็ศึกษาตัวนั้นดีๆนะครับผมส่วนต่อมาคือเซลจูเนียร์ร่างทองฮะคือถ้าเกิดค่าเซลจูเนียร์ร่างทองเนี่ยจะทำให้เราได้ อี พี เยอะขึ้นหลายเท่านะครับผมก็การันตีอ่ะคือค่าตัวหนึ่งก็เวล up หนึ่งเวลนะครับผม หรือสองเวล ส่วนต่อมาคือ Enemy Bomb นะคือเมื่อฆ่า creep ได้หรือฆ่าอะไรแล้วแต่นะจะเกิดการระเบิดนะทุกคนเกิดการระเบิดสร้าง damage เล็กน้อยนะทุกคนก็ไม่มีอะไรมากฮะก็เอามาป่วนพวกที่ว่าชอบหายตัวนะทุกคนไอ้พวกฮิตโตอะไรเงี้ยเลยระเบิดปุ๊บฮิตโตเราหายตัวอยู่ปุ๊บโดนระเบิดปุ๊บก็โผล่เลยนะครับผมส่วนต่อมาคือซาลาเปาฮะซาลาเปาเนี่ยจะซ่อนอยู่ในกำแพงทุกคนเมื่อกำแพงถูกพังทลายใช่ไหมหรือถูกพังเนี่ยจะมีซาลาเปาซ่อนอยู่ลูกสองลูกอะนะครับผมก็ถ้าเกิดเก็บเนี่ยจะเพิ่มเลือด ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะทุกคนเอามาแก้เกมนั่นเองเราจะกลายเราจะตายปุ๊บเราก็ไปเก็บซาลาเปาเพื่อที่มาสู้ต่อนั่นเองนะครับผมโดยที่ไม่ต้องแบบไปหาป้อมนะฮะส่วนต่อมาคือหญ้าพรางตัวในป้อมจะทำให้ศัตรูหรือเรานั้นหายตัวเมื่ออยู่ในหญ้านี้นะทุกคนก็คือเหมาะสำหรับหลอยป้อมนั่นเองหรือเหมาะสำหรับการซ่อนตัวในการป้องกันป้อมนั่นเองนะทุกคนก็มีข้อดีข้อเสียนะเออส่วนต่อมาคือค้อนปอนรูปดาวซึ่ง มันจะเกิดรูปดาวก็ต่อเมื่อเซนโอนั้น ไปทุบในป้อมแล้วจะเกิดดาวฮะพอเกิดดาวใช่ไหมแล้วพอเราไปเก็บปุ๊บ skill ที่เรา cooldown อยู่อ่ะพอเก็บปุ๊บมันจะหาย cooldown นั่นเองทุกคนก็คือรี cooldown อ่ะพูดง่ายๆนะครับก็ยิ่งเก็บก็รียิ่งรี cooldown นะครับส่วน skill ต่อมาคือ super damage boost skill หนึ่ง skill เนี้ยคือมันจะเกิดแค่ skill หนึ่งเท่านั้นนะครับผม skill หนึ่งจะเกิดการตีแรงขึ้นนะครับผมจะเพิ่ม damage skill หนึ่งอย่างเดียวนะครับผมถ้าเกิด skill นี้ไป combo กับ skill นี้บอกเลยว่าโคตรแรงนะครับผมก็ถ้าเกิดตาใดตาหนึ่งมัน combo กันใช่ไหมทุกคนก็เลือกตัวละครที่มันโคตรแรงแล้วกันนะเออสำหรับ skill หนึ่งเพราะฉะนั้นก็มีประมาณนี้สำหรับข้อมูลเรื่องการสุ่มนะ เดี๋ยวแต่ละตาต่อมาคือการเลือก skill หรือเลือกการ์ดโดยที่เลือกเองทุกคนเห็นด้านขวาไหมฮะด้านขวาเนี่ยมันจะบอกว่า auto อยู่ตอนแรกมันจะถามว่าคุณจะต้องการเลือกเอ่อ skill เองไหมเราตอบว่าเลือกเองนะทุกคนแล้วก็เลือกการ์ดเองไหมเลือกเองนะครับเพราะส่วนใหญ่อะถามมาเยอะมากพี่มันเลือกการ์ดยังไงพี่มันเลือกเองตลอดเลย skill เองมัน up เองตลอดเลยนี่ครับแก้ปัญหาง่ายๆครับแค่กดด้านขวา แล้วก็มาเลือกเองว่าจะใช้ skill หรือเออจะอัพเองหรืออัพ auto อะแนะนำว่าอัพเองดีกว่านะครับอันนี้ถ้าเกิดอัพ auto อะงานงอกผมบอกให้ โดยเฉพาะเลือกการ์ดเองอะงานงอก จะปลดล็อกก็ต่อเมื่อเราเล่น หก เกมนะครับผม หก เกมปุ๊บมันปลดล็อกหมดเลยนะครับผมก็มือใหม่ก็พยายามเข้านะครับโอเค มีประมาณนี้ ส่วนต่อมาคือ Battle Pass นะ Battle Pass เนี่ยก็มี มีดีมากๆฮะหรืออาจจะไม่ดีสำหรับหลาย ๆ คนนะ ซึ่งสำหรับผมมันดีนะ เพราะมันแจกเงินเยอะแล้วก็แจกกาชาสีทองค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผม ส่วน แล้วก็เพชรเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะฮะ แล้วก็อว skin อวตารหรืออะไรแล้วแต่มันก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะฮะเพราะว่ามันสวยไหมมันก็โอเคอ่ะมันไม่ได้สวยเวอร์หวาอะไรมากแต่มันก็สวยนะครับผม อย่างเช่นฮิโตะแล้วก็เซลล์นะเซลล์ร่างทองอาจจะเป็นไม่ร่างทองบอกว่าอาราอารามอะไรมาก แต่เป็นเซลล์ขึ้นสนิมก็อะไรแล้วแต่แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ก็เติมได้สองร้อยห้าสิบบาทนะอืมเพราะว่าเราเติมสองร้อยห้าสิบบาทแล้วเราก็ได้ได้ทุนกลับคืนมาสองร้อยเพชรนะครับทุกคน ก็เป็นอะไรที่คุ้มเท่ากับว่าเราเสียแค่ห้าสิบบาทนะทุกคนก็ คุ้มคุ้มคุ้มนะครับผม ก็ใครอยากสนับสนุนก็เติมได้ ส่วนต่อมาคือจดหมายบางครั้ง จี เอ็ม ก็จะแจกของต่างต่างนานาให้ทุกคนนะ ไม่ว่าจะเป็นกาชาสีชมพู ไม่ว่าจะเป็นตัวละครนะครับผม ก็รอดูเอาว่าในอนาคตจะแจกอะไรมาและตอนนี้พิเศษก็คือแจกโกคูร่างสามใน ทวิต X นะทุกคนตามรูปเลยฮะ ใครสนใจที่จะเป็นหนึ่งในนั้นนะก็สามารถไป รับฟรีได้เลยนะฮะ ก็ไปลุ้นเอาฮะ มีสามรางวัลนะ ก็ไปลุ้นโชคเอาหนึ่งในหมื่นนะมีสิทธิ์อยู่แล้ว ไม่ใช่หนึ่งในล้านแน่นอนหนึ่งในหมื่นนะ เพราะคนในเกมนี้เรียกประมาณหมื่นสองหมื่นนะ ก็ไปลุ้นเอาฮะ ใครอยากได้ฟรีนะ ก็ไปลุ้นเอาในทวิตนะครับผม ตามกติกาเขาก็ไปอ่านเอาเองฮะ ผมไม่แน่ใจว่าจะ เอ่ออธิบายหมดเปล่าก็เพราะฉะนั้นใครอยากได้ก็ไม่เอาเองครับผม ส่วนต่อมาคือร้านเติมเพชรหรือเติมเงินเกมมีในเว็บไหมครับ มีครับผม มีไปหาเอาเองแล้วมันมีแต่ผมแต่เขาไม่ได้สปอนให้เพราะฉะนั้นผมจะไม่แนะนำร้านอะไรทั้งนั้นนะทุกคนเออเพราะฉะนั้นไปหาเองนะครับผมถ้าเกิดสปอนเซอร์ร้านไหนสนใจก็บอกได้นะฮะเดี๋ยวจัดให้เต็มเหนียวเลยฮะไม่ผิดหวังแน่นอน ส่วนต่อมาคือการตั้งค่านะการตั้งค่าของผมก็คือ controller หรือตั้งค่าจอได้เองเพราะผมไม่ได้ใช้เมาส์ไงเออแต่ว่ามันตั้งค่าคล้ายๆกันนะทุกคนก็คือ อย่างแรกก็คือการโจมตีธรรมดาใช่ไหมครับเราสามารถกดล็อกได้เลยฮะถ้าเกิดกดล็อกเนี่ยมันก็จะโจมตีศัตรูนั่นเองที่เราโจมตีอยู่ แต่ถ้าเกิดอยากปรับแบบว่าโจมตีปุ๊บแล้วกดแล้วกดปล่อยมือเลยก็สามารถตั้งได้นะฮะก็คือกดคลิกครั้งเดียวก็ auto ต่อยเลยฮะเออแต่มีข้อเสียคือเราต้องกด dash หรือกด skill เพื่อที่จะยกเลิกนั่นเอง ซึ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมก็ไม่แนะนำส่วนต่อมาคือการโจมตี เอ็น พี ซี ฮะก็ล็อกเป้าหมาย เอ็น พี ซี ที่เลือดน้อยก็โอเคฮะ เอ็น พี ซี ก็คือบอสนั่นเองนะครับผมก็จำเป็นมากๆ ส่วนต่อมาคือหลอดฮะตั้งค่าว่าเราจะโจมตีใครฮะซึ่งอันแรกก็คือพื้นฐานเลยที่มันตั้งค่าอยู่แล้วหลายคนเป็นกันนะผมก็สามารถตั้งเป็นเหมือนผมก็ได้ผมจะอธิบายแต่ละอันนะอันแรกก็คือเออโจมตีแบบว่าใครเลือดน้อยก็ไปโจมตีคนนั้นอย่างที่สองก็คือเราเดินตรงไหนก็โจมตีคนนั้น สมมุติว่าศัตรูอยู่ด้านซ้ายด้านขวาใช่ไหมเราเดินด้านซ้ายเราก็โจมตีด้านซ้ายแต่ถ้าเกิดเราเดินด้านขวาเราจะโจมตีทางขวา แล้วแต่อนาล็อกเราที่เราคุมๆนะเออใครถนัดอันนี้ก็เอาไปเลยครับผมไม่ถนัดนะครับผมส่วนต่อมาคืออันที่สามก็คือโจมตีคนที่เลือดน้อยหรือหลอดเลือดน้อยนั่นเองนะครับผมก็ใครสนใจก็เลือกเลยฮะแต่ละคนนะเออแต่ผมเนี่ยผมใช้นี่นะเล็งคนที่มีเปอร์เซ็นต์เลือดน้อยสุดใน นั้นๆนะอย่างเช่นถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามมีไอ้นี่ตัว tank กับตัว carry ใช่ไหมครับถ้าเกิดตั้งค่านี้บางมันก็ได้เล็ง carry ง่ายๆทุกคนก็คือตัวแท้งมันมีเลือดเยอะนะส่วน carry มันเลือดมีเลือดน้อยมันเลยเล็ง carry ก่อนนั่นเองอืมมีประมาณนี้นะหรือจะเล่นตั้งค่านี้ก็ได้แล้วแต่อืมมันเล็งเหมือนกันโอเค ส่วนต่อมาก็คือ auto aim ก็คือการใช้ skill นั่นเองก็มันจะเล็ง skill เอาโดยอัตโนมัตินะทุกคนก็ auto aim ไว้แล้วก็เล่นง่ายๆทุกคนแล้วก็ไม่ต้องบอกว่าเลื่อนไปเลื่อนมาทุกคนก็กด skill ปุ๊บไปหามันเลยแต่ว่ามีข้อเสียก็คือกดปุ๊บอาจจะโดน creep ก็ได้ทุกคนก็เล็งดีๆนะเออหรือใครไม่ชอบก็ปิดไว้ส่วนต่อมาคือ auto เอ็น พี ซี ฮะคือบอกว่า skill ใส่ เอ็น พี ซี หรือไม่ก็ไม่ต้องนะก็ปิดไว้แล้วฮะก็บางครั้งเราอาจจะนัวอยู่ตรงนี้ตอนสู้กับบอสนัวอยู่อย่างเงี้ยเราจะ skill ใส่ศัตรูใช่ไหมแต่ไปโดนไอ้บอส เอ็น พี ซี ก็ไม่เอาทุกคนก็ปิดไว้อืมถ้าเราจะล้างเราก็เล็งเองเลยฮะไม่ต้องไม่ต้องเปิดไว้อะเดี๋ยวมันผิดพลาดนะถ้าเกิดเปิดไว้ส่วนต่อมาคือเราเลือกใครฮะเหมือนเดิมเลยเลือกคนเลือดน้อยฮะผมเลือกอันนี้ฮะคือเปอร์เซ็นต์คนเลือดน้อยฮะก็คือ skill ใส่คนเลือดน้อยนั่นเองอืมส่วนต่อมาก็คือเขาบอกว่าการ skill เอ โอ อี ใส่ศัตรูหรือใส่ อะไรแล้วแต่ก็เปิดไว้แล้วกันนะก็ผมก็เปิดไว้แล้วกันอืมเพราะว่าไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่อืมในความคิดผมอะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่ว่าเปิดเปิดไปเถอะนะครับผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงคือมันงงไปงงมานะสุดแต่ถ้าจะสรุปแล้วก็เออเปิดเปิดไปเถอะเพราะว่ามัน skill เหมือนกันอืมมันล็อก skill เหมือนอันแรกอืมส่วนต่อมาคืออันนี้สำคัญนะเผื่อใครที่บอกว่าอยากโจมตีศัตรูหรืออยากโจมตี เอ พี ซี หรืออยากโจมตีบอสหรืออยากโจมตี creep ก็เลือกได้เลยฮะว่าจะโจมตีใครนะก็เปิดไว้ฮะผมนี่ค่อนข้างที่จะว้าวชอบมากเลยระบบนี้นะก็ ใครอยากใช้ก็เปิดใครไม่อยากใช้ก็ปิดไว้นะทุกคนอืมระบบเหมือน อาร์ วี เลยดีมากๆนะครับผมส่วนต่อมาคือคีย์บอร์ดทุกคนก็ตั้งค่าคล้ายๆกันเลยครับผมอาจจะไม่เหมือนมากแต่ว่าคล้ายๆกันนะทุกคนก็แนะนำว่าทุกคนจะตั้งค่าแบบไหนก็ไปเปิดห้องฝึกเอาแล้วก็ตั้งค่าเอานะทุกคนอืมแล้วก็ส่วน skill ก็ใครถนัดปุ่มไหนก็ตั้งค่าเอานะทุกคนอ่ะแล้วหนึ่งสองสามก็ได้ไม่ต้องตามแบบว่า shift คลิกซ้าย shift คลิกขวาอย่างเงี้ยหรือ spacebar ถ้าไม่ตายกด R helper อย่างเงี้ยไม่ต้องก็ได้นะเออก็ตั้งค่าเอานะทุกคนอืมมีหลายให้ตั้งค่าเลยเดี๋ยวโหเต็มไปหมดเลยแทบโอ้โห แทบเยอะเลยอ่ะก็ สนใจก็ไปตั้งค่าเอานะครับผมส่วนมือถือนั้น เช่นการมือถือก็ แนะนำว่าไปตั้งค่าฝึกซ้อมเอาทุกคนวิธีเข้าห้องฝึกง่ายๆฮะก็คือเลือกตัวใดตัวหนึ่งแล้วก็ไปกดเข้าฝึกซ้อมเลยฮะก็
始めようぜ。
ลองตั้งค่าเอานะครับทุกคนผมแนะนำได้แค่นี้สำหรับการตั้งค่านะอืมเพราะว่ามันตั้งค่าไม่เหมือนกันสักอันเลยนะก็แนะนำไม่ถูกเหมือนกันเพราะว่ามีคนหลายคนถามมาเยอะแล้วว่าพี่ครับตั้งยังไงตั้งยังไงตั้งค่ายังไงพี่เทคนิคอย่างเงี้ยโอ้โห แม่งกูอธิบายไม่ถูก เพราะว่ามันมือถือไงเออเราจะมือถือกับคอมไหมมันไม่เหมือนกันเนี่ยเออกูอธิบายไม่ถูก เพราะฉะนั้นก็พยายามเอานะจ้าหนูจ้าโอเค ก็จบไปแล้วสำหรับวันนี้นะทุกคนเป็นไงบ้างนะสำหรับพื้นฐานของพื้นฐานนะเออสอนตั้งค่าด้วยก็มีประมาณนี้นะสำหรับมือใหม่นะก็ตกหล่นอะไรไปก็ขออภัยนะทุกคน ถ้าเกิดตกหล่นอะไรไปหรืออยากรู้อะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ อาจจะตกหล่นไปสักข้อสองข้อนะทุกคน เพราะว่าผมพูดไปแล้วประมาณแปดประมาณเจ็ดแปดข้อนะ อืม ผมจดมาผมก็พูดไปหมดแล้วสำหรับที่ผมจดมานะ อืม ตกหล่นอะไรก็บอกได้เลย ส่วนก็ขออีกอย่างหนึ่งก็คือฝากกดไลค์เยอะๆนะครับผม เพราะว่าคลิปนี้ค่อนข้างที่จะใช้ข้อมูลเยอะมาก แล้วก็ทำงานเยอะมากทุกคนก็ฝากกดไลค์ครับ เพราะว่าเป็นเป็นเรื่องง่ายมากที่ทุกคนสามารถกดได้หรือช่วยได้นะ ก็ฝากด้วยนะฮะ ฝากกดไลค์เยอะๆสำหรับวันนี้มีประมาณนี้ฮะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์นะ แล้วก็ติดตามมาด้วย ก็ขอบคุณมากๆสำหรับวันนี้ see you again อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ เจอกันครับผม บ๊ายบายครับ ขอบคุณมากครับ